สวัสดีครับผมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบกันมาพ้อกันใน อี พี นี้อีก อี พี หนึ่งเนาะครับเนาะ วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้คนเมืองศรีสิมาเว้า เกี่ยวกับนางพญาสายขาว นั่นก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่นหยังคือจังว่าเป็นนางพญาสายขาว เพราะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งชอบ ใน การทำบุญสุนทานนั่นเองพี่น้อง ตามที่หมู่เฮาเจ้าคอยได้พบได้เจอ ตามที่หมู่เฮาเจ้าคอยได้ฮู้ได้ทราบจากการที่ติดตามมา อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมักเฮ็ดบุญสุนทาน ทำบุญเป็นนิจ เฮ็ดให้ชีวิตแจ่มใส เบิ่งเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่โพสต์ ตามเฟซบุ๊กแต่ละเทื่อแต่ละครั้ง เฮาสิเห็นได้ว่า วุฒิภาวะของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่แม่นเด็กน้อยธรรมดา เป็นเด็กน้อยที่มีความคิดก้าวไกล ไปกว่าเด็กน้อยปกติ ซึ่ง เป็นเด็กน้อยที่ มีสมาธิมีจิตวิญญาณสูง ซึ่งเด็กน้อยทั่วไป อายุเท่าๆกันนี่ สิเขียนเรื่องราว ลงในเฟซบุ๊ก แตกต่างกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งโดยสิ้นเชิง ตามที่ ได้สัมผัส ซึ่ง ในโตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอง หมู่เฮาเจ้าคอยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็อาจสิ ได้สัมผัสพบเจอกันมาบ้างแน่บาง เอฟ ซี ที่ เคยได้สัมผัสหน้าเวที เอฟ ซี บางคนได้สัมผัส ได้ใกล้ชิด ได้เห็น ถึงกับขนลุกขนพองก็มี มันมีความอะไรเอิ้นว่าเสียวซ่าน แบบปลื้มอกปลื้มใจนะนะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าเสียวซ่านแบบเป็นตาย้านอิหยังดอก แต่ว่ามันเกิดจากความปลื้มอกปลื้มใจ มีปิติอิ่มเอิบใจ ที่ได้พบได้พ้อ ตามที่คนเมืองศรีได้มีโอกาสไปเบิ่งอีหล่าหน้าเวทีเนาะ มีความรู้สึกบ่แตกต่างจากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เพิ่นว่าขนลุก ที่เพิ่นว่าปลาบปลื้ม ที่เพิ่นว่าแนมเห็นออร่าในโตอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ซึ่งผิดแผกแตกต่างจากศิลปินคนอื่นๆว่าซั่นเถาะ ซึ่งออร่าที่เปล่งประกายออกจากโตอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นออร่าที่น่าจับตามอง เฮ็ดให้คนจับจ้อง เฮ็ดให้คนจับจิตจับใจ จนกลายมาเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวยง ซึ่งก่อให้เกิดพลังแห่งความรักที่บ่สามารถที่สิอธิบายให้กันและกันฮู้ ซึ่งมันเป็นความฮักที่บ่มีขีดจำกัด เป็นความฮักที่อธิบายบ่ได้ หลายๆคนจากหลายสาขาอาชีพ ที่บ่เคยติดตามหมอลำมา กะเว้าเป็นเสียงเดียวกัน มาเบิ่งหมอลำเพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ปลุกกระแสหมอลำให้ตื่นตัว เป็นผู้ปลุกวงการหมอลำให้รู้จักไปทั่วโลก ทั่วประเทศก็ว่าได้ เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ในสถานะต่างๆ สร้างพลังรัก สร้างพลังความสมัครสมานสามัคคี ให้ก่อเกิดขึ้น ในชุมชนของนางพญาสายขาว บ่เอาชุมชนอื่น คือแฟนคลับ เอฟ ซี ของนางพญาสายขาว เป็นนางพญาที่บริสุทธิ์ เป็นนางพญาที่บ่ได้เสแสร้ง เป็นนางพญาโดยยกจากแฟนคลับ เอฟ ซี ซึ่งแนมเห็นจุดเด่นของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เพราะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตามที่คนเมืองศรีได้วิเคราะห์ คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนเหมือนไผ่ต้องลม คือเป็นคนที่รับทุกๆแรงกดดัน แต่บ่ได้ต้าน แรงกดดันเหล่านั้น ภัยลมพายุมามันก็อ่อนไหวไปตาม มันบ่ได้ต้าน ถ้าต้านมันหัก อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะเชกเช่นเดียวกัน น้อมรับทุกคำติชม น้อมรับสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาด น้อมปรับปรุงแก้ไข แต่สิ่งไหนที่เป็นอคติ เป็นความคิดที่ลบ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งปล่อยผ่านให้มันไปกับสายลมที่พัด คือเอ็นโตนี้คือจังต้นไผ่นะพี่น้อง ให้มันพัดกายไปว่าสันเถาะ บ่เก็บเอาไว้ บ่เฮ็ดโตต้าน แต่ปล่อยให้มันไปตามสายลม อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ อี พี หน้าพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม